สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบสองตัวบนในชุดที่ หนึ่งให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ชุดที่หนึ่งเราจะใช้ สูตร B นะครับสูตร B หนึ่ง กับสูตร C สี่นะครับ สูตร สูตร B งวดที่แล้ว เข้าแปดนะครับแปดแปดนั่นเองเข้ามาแปดแปด เหลืออยู่สูตรเดียวเนาะสูตร สองละเหลือสูตรเดียวให้เป็นสูตรหนึ่งไปเลยเนาะ B หนึ่งแล้วกันนะ เลี้ยวเข้าอยู่แปดแปดวันนี้ได้หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้านั่นเอง สูตร C สี่ แปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้าหกเนาะสูตร C C สี่ สูตร C นะครับ แม่สุดก็หนึ่งสองสาม สูตรที่แม่สูตรข้างล่างก็คือสูตรสี่นะครับ งวดที่แล้วก็แปดเก้าศูนย์สองสามสี่หกมาแปดนะครับ วันนี้ก็ได้แปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์สองสามสี่หกนั่นเองนะครับ ใช้สองสูตรนี้เป็นชุดที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยว สูตร C สามจะไปประกบกับสูตร D ใช้เป็นสูตรที่เป็นชุดที่สองเนาะต่อไป เดี๋ยวดูชุดที่หนึ่งคลิปนี้ก่อนนะครับ ที่มาของตัวเลขของสูตรเป็นอย่างนี้ ก็จับชนเนาะ จับชนสองสูตรนี้ จับชนเด่นนั่นเองก็จะได้ แปดเก้าสองสามห้าหกนั่นเอง แปดเก้าสองสามห้าหก แปดเก้าสองสามห้าหกนั่นเองมันชนกันเนาะ ได้ตามนี้นั่นเองนะครับ เมื่อได้ตัวชนแล้ววิธีการจับวิธีการจับ จะจับ จากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้าก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ จะจับ เอซ้ายไปขวาเนาะแปดเก้าแปดสองแปดสามแปดห้าแปดหก เก้าแปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกดังนี้แล้วก็เก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าหกสองเก้าสาม เก้าห้าเก้าหกนั่นเองนะครับ แล้วก็สองสามสองห้าสองหกสองสามสองห้าสองหกนั่นเอง สองสามสองห้าสองหก สามห้าสามหกห้าหกห้าสามหกห้าหก ก็หมดพอดีห้าหกสุดท้าย แปดเก้าเริ่มแรกนะแล้วก็ห้าหกสุดท้าย เลขห้าหกสุดท้าย ก็จับเบิ้ลตัวมันเองแปดแปดเก้าเก้าสองสองสามสามห้าหก แปดเก้าเก้าสองสองสามสามห้าห้า หกหกนั่นเองนะครับ จับคู่ ส่วนเด่นแล้วก็มาจับคู่อีกหนึ่งครั้งจับคู่เสร็จแล้วก็ ใช้เด่น เด่นสิบหน่วยบนนะครับเด่นสิบหน่วยบนของเรา เก้าศูนย์หนึ่งสองสามที่ผมนำมาเลือกใช้นะ กับแต้มสิบหน่วยบน เด่นสูตรห้าเจ็ดแปดนะครับ ใครเห็นที่มาของตัวเลขของสูตรก็ดูในคลิปที่หนึ่งของบนนะน่าจะเป็นคลิปที่สิบสามเนาะ อี พี ที่สิบสามนะ สองสูตรนี้น่าจะเป็น อี พี ที่สิบสาม นั่นเอง ก็เอาสิบหน่วยจับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะชุดไหนติดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามก็จุดไว้นะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามไม่มีผ่าน เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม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  มีผ่านเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนั่นเองครับ และชุดไหนที่ติด ห้าเจ็ดแปด เราก็ ชุดไหนที่บวกไหม แต้มตัวไหนต้องบวกกันได้ ห้าเจ็ดแปดนะลงท้ายด้วยห้าเจ็ดแปดแล้วก็จุดไว้เนาะ ห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดห้า ห้าเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดแปดห้าเจ็ดแปดโอเค เพราะฉะนั้น ชุดไหนไอ ที่ที่ที่ชนกันสองสูตรนี้เนาะสูตรหนึ่ง สูตรสองให้ก็วงกลมไว้เนาะแสดงว่าสองจุด ที่ชนกันสองสูตร ก็จะเป็นชุดเด่นเนาะ ชุดเด่นในวงกลมนั่นเองนะครับ สำหรับ สูตรนี้เนาะสำหรับชุดนี้เนาะชุดสองตัวบนเนาะ จะได้ ชุดนี้เป็นชุดเด่นเนาะ เอามารวมสรุปหาตัวชนอีกหนึ่งครั้งเนาะ นี่ก็หาชุดเด่นไปก่อน เด่นก็ วงไว้ หรือใครจะเอาพิจารณาส่วนส่วนหนึ่งก็เลือกเอาไปนำไปใช้เองตามใจชอบเลยนะครับ หรือใครจะ รอชุดรวมก็จะรวมให้ชมอีกหนึ่งครั้ง ชุดเด่นนะครับชุดเด่นคือรวม รวมหมดเลย ตัวตัวที่เหลืองอะไรไปชนกันที่วงไว้ไปชนกันอีกทีหนึ่ง คัดเด่น คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สิบหกแล้วนะครับใครตกข่าวไม่เห็นคลิปอื่นเนาะมาสมมติว่าใครไม่เห็นคลิปเลขเนาะ อี พี สิบหกแล้ว ไม่ทันคลิปอื่นก็ให้กดที่ ชื่อช่องสูตรหวยไทยห้าหกนะครับ ไทยห้าหกแล้วกดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดนะครับไม่ตกข่าวนั่นเองนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นนะครับชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก ของช่อง สูตรหวยไทยห้าหกทุกๆคนทุกท่าน จงโชคดีครับ